ว่าสิให้ว่าสิโทรให้ไปหาอยู่ครับเลยย่านยากมันได้มาหลายซะแล้ว
ได้ได้
มื้อหนึ่งเอามาบ่ได้มันล้นรถ
ได้ครับผม ได้แล้วไปหาครับ เอาครับสสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ เสาร์วันที่ ยี่สิบสองธันวาคมหกสี่ครับพี่น้องนะครับมาอยู่ตลาดอำเภอ เมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับตลาดบ้านหันนะครับตลาดเสาร์วันพุธด้วยครับพี่น้องสามผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับบรรยากาศในตลาดมื้อนี้ก็ถือว่าคึกคักคือเก่าครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพาเบิ่ง งัวใหญ่งัวงามนะครับไผมักงัวแดงสีจัดๆนะครับ บ่พลาดแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพา พี่น้องเบิ่งบรรยากาศในตลาดสักก่อนนะครับท่านที่เขามาชมแล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยพี่น้องอยากเบิ่งแบบใดนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ให้นะครับมื้อนี้ ครับ สิพาเบิ่งหลากหลายจังหน่อยสำหรับคลิปนี้นะครับ กำลังใจเล็กน้อยก็อย่าลืมนะครับติดตามทั้งเพจลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานแล้วก็ทั้งใน YouTube ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานนะครับมีทั้งไลฟ์สดแล้วก็คลิป ในตลาดนะครับถือว่า เป็น แนวทางนะครับที่เราอยากให้พี่น้องเราได้เห็นนะครับสำหรับผู้อยากเลี้ยงงัวนะครับก็ได้เห็นราคานะครับหรือว่าบ่มีโอกาสได้มาตลาดนะครับอยากได้เบิ่งสำหรับผู้ อยากจะขายงัวก็สิได้ฮู้นะครับว่าราคาในตลาดตอนนี้เป็นจังไดนะครับเฮาก็ถือว่าเฮ็ดเพื่อพี่เพื่อน้องนะครับกำลังใจ ฝากคอมเมนต์กันเข้ามาจังหน่อยเด้อครับพี่น้องนะครับเอาเดี๋ยวไปติดตามราคานำกันมื้อนี้นะครับสิเป็นจังได นะครับก็เว้ามาหลายแล้วนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ที่แรกกันเลยนะครับเปิดหัวมาแม่งามๆนะครับ นะครับง่วงงามทาง อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับตัวที่แรกนะครับผมเอาจักบาทแล้วครับ
ว่าสิบสองไหมครับไอ้
แม่นี่แสนสองครับนะครับท่องไปครับผม
ผสมยังมาทันทานรอบ
อ่าผสมยังพันพันรอบเนาะเป็นลูกข้อใดครับ
เพิ่นก็ว่าลูกที่ไหว้นั่นแหละครับ
อ่าลูกซี วาย ศูนย์เก้าหกอ่าในในท้องผสมไว้ตัวใดครับ
ล็อกโค
อ่าผสมล็อกโคนะครับผสมล็อกโคนะครับเป็นพอพันธุ์ทางใดครับเจ้าล็อกโค มีใบมีหลอดปะ อ่าเดี๋ยวครับเอาใบหลอดมาเบิ้งครับพี่น้องนะครับอันนี้ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหก ผสมกับเจ้า อ่า
ตลอดมันสิหลุด
ล็อกโคนะครับ เอช เค หกหกแปดนะครับผมของวิไลฟาร์มผสมวันที่เจ็ดธันวาหกสี่ได้พี่น้องแม่นี่ร้อยเท่าไรครับส่วนสูง
ว่าร้อยสี่สิบห้าอยู่บ่
อ่าประมาณร้อยสี่สิบห้าไว้เปิดไว้แสนสองเนาะ
ครับ
อ่าหนึ่งแสนสองหมื่นงามครับพี่น้องเนื้อหนังดีนะครับ ติดต่อผมบริเหตุเขานะครับพี่น้องใช่ป่ะผมบริเหตุเขาสำหรับผู้บริซีเรียสนะครับอ่ามักเบิ้งโค้งสั่งเป็นหลักนะครับตัวนี้ร้อยสี่สิบห้าได้เปิดไว้แสนสองต่อตัวนี้นะครับผม
เดินว่าเจ็ดสิบครับ
อ่าตัวนี้เจ็ดหมื่นแม่สาวนะครับลูกข้อได้ครับ
ซีไว้ครับ
ลูกซี วาย ศูนย์เก้าหกมีใบมีหลอดครบนะครับพี่น้องนะครับ นี่ครับงัว ถ้าประเทศเขามันก็จะเขาแหลมๆมาสิล่ะพี่น้องนะครับบ้านเฮาก็เลยนิยมเฮ็ดเขาเพราะว่าบางเทีก็มองว่ามันก็ อาจจะเป็นอันตรายนะครับเห็นไหมครับเขาแหลมมาได้พี่น้องนะครับถ้างัวบามันถ้าเลือดขยับขึ้นไปสูงเนี่ยเขาก็จะออกต่างๆอย่างที่ครับแหลมแป๊ดเลยครับปลายเพิ่น เอานะครับเนื้อหนังแข้งขาดีครับพี่น้องตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกเอ่อร้อยประมาณร้อยสี่สิบนะครับเอาราคาเปิดไว้จะเบาครับ
มาเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบเบอร์โทรติดต่อในนอครับผม
ศูนย์หกสี่ครับ
ศูนย์หกสี่
หนึ่งแปดห้า
หนึ่งแปดห้า
เจ็ดสามสี่หนึ่ง
เจ็ดสามสี่หนึ่งอยู่อำเภอ
เมืองขอนแก่น
อำเภอเมืองขอนแก่นเด้อพี่น้องนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ สำหรับผู้อยู่ไกลนะครับสมมติได้ขายตลาดก็ไปเบิ้งอยู่มันอยู่คอกนะครับหรือว่าเบิ้งคลิปแล้วจะได้เพื่อนไปเลี้ยงกับฝ่าวโทรมาพี่น้อง นะครับ งามครับพี่น้องแม่นี่ หนาดีครับพี่น้องนะครับอันเฮ็ดเขานี่คือดี คักแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง ตัวใดก่อนอีกเนาะเอา แม่ลูกสักก้อนครับพี่น้องไปเบิ้งแม่ลูกน้ำเพิ่นนะครับจะบาทแล้วครับแม่ลูก แสนสามหมื่นห้าพันนะครับเอาหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันลูก ที่แรก ลูกแรกคือลูกสองนะครับ ลูกแรกแม่ผสมไปครับผม
แม่เป็นสัตว์รอบดึกครับ
อ่าแม่เป็นสัตว์รอบหนึ่งแล้วเนาะ พันธุ์ผสมประมาณร้อยห้าสิบไปอยู่ครับแม่เพิ่นลูกพ่อได้ครับเพิ่นว่า
เป็นว่าลูกเจ้ารักครับ
ลูกเจ้าลักนะครับผมลูกเป็นฮินดูบาซินเนาะ นะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับผม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งสอง
สี่หนึ่งสอง
สามสองสี่หก
สามสองสี่หกนะครับหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันนะครับงัวอยู่อำเภอเมือง มหาสารคามเด้อครับพี่น้องนะครับอำเภอเมืองมหาสารคามอันนี้คู่แม่ลูก ลูกสาวนะครับ เอาครับสวัสดีครับพ่อ
ครับครับสวัสดีครับ
นะครับ หลายไม่ได้แล้วพ่อแม่นี่
แม่นี่ เปิดไว้ที่สองหาครับ
เปิดไว้แสนสองหมื่นห้าพันนะครับแม่สาวลูกซีวายประมาณจักเดือนละพ่อ
ลูกซี่ไว้ สิบเจ็ดเดือนครึ่ง
อ่าสิบเจ็ดเดือนนะครับลูกซีวายสูงกว่าหกใบหลอดมีครบนะพ่อเนาะ
เรียบร้อยครับ
อ่าใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้องนะครับเนื้อหนังแข็งขากระดูกใหญ่ซีวายศูนย์เก้าหก
สี่ไว้
ครับใบหลอดครบครับพี่น้องนะครับเบอร์โทรเบอร์ใดก็คุณพ่อ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
หกสองหกสาม
หกสองหกสามเอามาจากตัวพ่อมานี่
ตัวเดียวครับ
เอามาตัวเดียวด้วยพี่น้องลูกซีวายศูนย์เก้าหก
พอหนอมหัวครับ
นะครับ ครับพร
เออ ไม่สายญาติ
<laughs> นี่ครับ ของคุณพ่อเพิ่นราคาห้องสิบสองถือว่าพ่อฟังกับพี่น้องยังต่อได้นะครับเอาเบิ้งแม่นี่จักบาทเนาะครับพ่อแม่นี่ของไผเนาะ ของพ่อป่ะครับ หลายไปไหนล่ะพ่อ อยากได้แสนสองทองไหมพ่อ เอานะครับบ่ทันได้ผสมเนาะ เป็นแม่สาวหรือผมเคยเคยมีลูกมาแล้ว
แม่สาวครับแม่
เป็นแม่สาวครับพี่น้องสูง
พ่อหัวก็ลาไปเลย
อ่า
แต่งงานให้เพิ่นนะ
เกือบร้อยห้าสิบนะครับยาวเลยนะครับ เอานะครับประมาณสองปีเนาะพ่อเนาะ ครับของอยู่ นะครับ บ้านว่างไผ่ได้อพี่น้องนะครับแม่นี่ของพอต้อยนะครับ พอต่อยง่วงงามอีกแล้วพี่น้องนะครับเมื่อกี้พอน้องง่วงงามอันนี้เป็นพอต่อยง่วงงามนะครับ เอาเบอร์โทรเบอร์ได้ครับพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดหนึ่งศูนย์เก้า
แปดหนึ่งศูนย์เก้า
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หกแม่ตัวพ่อมานี่ เอาครับอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้แม่สาวครับพี่น้องนะครับแม่สาวประมาณจะเดือนละพ่อ ประมาณปีหนึ่งนะครับแม่สาว ร้อยสามสิบได้อยู่พี่น้องครับเกือบสามสิบห้าบวกนะครับพี่น้องเง่าครับพี่ดอกตัวนี้ ครับงัวสาวลำเง่าปานรถไฟนี่หายากเด้อพี่น้องนะครับ ออก เบื้องโค้งสร้างมาเต็มเลยนะครับ เจ้าบาทละพ่อเปิดไว้
เปิดไว้สิบหกครับ
เปิดไว้แสนหกลูกสาวพ่อไดครับ
เก็บสามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับพี่น้องนะครับผมเปิดไว้ แสนหกนะครับพี่น้องของคุณพ่อต้อยเบอร์โทรอีกรอบหนึงเนี่ยพ่อ
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดหนึ่งศูนย์เก้า
แปดหนึ่งศูนย์เก้า
ห้าศูนย์หก
ห้าศูนย์หก
พอต้อยง่วงอ้ามคือเขา
พอต่อยง่วงงามบ้านว่างไผ่ครับพี่น้องนะครับตำบลลาดอำเภอเมืองมหาสารคามนะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อเพิ่นเอามาสองตัวด้วยพี่น้องนะครับมักสาวหรือมักเมียใหญ่นะครับเอามาเบิง นะครับง่วใหญ่ง่วยักษ์นะครับออกสไตล์กระทบที่ดูบาซินจังหน่อยนะครับ สูงใหญ่ร้อย หกสิบห้าหกสิบบวกเนาะหกสิบบวกนะครับพี่น้องเบิ่งง่วแม่นี่นะสูงคักนะครับ เอาไปฟังราคาน้ำคุณพ่อเพิ่นจังหน่อยนะครับสูงใหญ่ยังสี่ล้านไปได้พ่อ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าครับ
เปิดไว้เจ็ดหมื่นห้าทองก็พอได้อยู่ครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับใบหลอดมีครบนะพ่อเนาะ
ครับผมนี่หรอ
เอาในกระเป๋าเสือไปนะครับพี่น้องใบหลอดมีครบนะครับ
มันผ่านรอบ
เอา เค เอฟ สามหนึ่งผ่านรอบเนาะผ่านรอบกับ เค เอฟ สามหนึ่ง หกท่านว่าหกสี่นะครับผสมแล้วนะครับ เค เอฟ สามหนึ่งทองที่ไหนครับในทอง
สองครับ
ทองที่สองด้วยครับพี่น้องนะครับทองที่สอง ทางหลากพื้นเลยพี่น้อง การันตีให้ร้อยหกสิบบวกนะครับขันต่ำก็ร้อยหกสิบนี่อ่าเพิ่นว่าบอกเงินนั้นจากบาทเพิ่นว่า <laughs> เอาเบอร์โทรได้ครับว่า
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งห้านะครับอยู่
ครับ เมืองสวง
เมืองสวงร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องนะครับขอบคุณหลายๆครับผม เมียใหญ่ครับพี่น้องไผมักแบบเกรดสูงใหญ่ ของไผนอกครับเมียสาวตัวนี้ ของพอต่อยให้เก่าป่ะครับอ่าของพอต่อยครับเมื่อกี้บ้านได้เบิร์ดครับ เบิ่งครับพี่น้องเมียสาว อ่าลูกซีไว้ศูนย์เก้าหกเนาะพ่อ เอาไล่ไปเลยละพ่อบัดนี้
สิบหกครับ
เปิดไว้แสนหกประมาณจักเดือนครับอายุเพิ่น
ก็สิบปีกว่านั้นเหรอครับ
ปีแน่ๆนะครับของคุณพ่อต้อยเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวเบิ่ง ใส่แดดจังหน่อยทางพี่สี แดงแสบตาพี่น้อง แดงคักๆครับพี่น้องแดงหอดเลือดนะครับผม นะครับ